อ่าแล้วเขาไม่เฮแล้วใครเฮอ่ะ
กูเนี่ยไง
เอาเอา
กูเนี่ยเฮทุกวันมึงแยกไม่ได้เหรอ
เสียงมันคล้ายกัน
ฮะ เสียงโอ้ เสียงขนาดนั้นใครก็จะเหมือนล่ะโธ่ นี่ เด็ก กูจะพูดให้ฟัง
เออ
มึงพูดกับกูได้เลย กูไม่ไม่เรียกรู้แค่มึงกับกูตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้นะนุ่นนุ่นออกแขกก็ออกแขกแต่ไม่ไม่เฮไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้นไม่เป็นไรพี่อะ ถ้ามึงพูดซะก็จบให้มันจบกับพี่ตรงเนี้ย ให้มันเดี๋ยวเคลียร์ให้เอง แน่ไอ้เติ้ลไม่เป็นไรน้อง พี่พูดเนี่ยเดี๋ยวหนูเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ให้เลยไม่เป็นไรแนทเดี๋ยว อย่า นุ่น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  มึงพูดปันนั้นก็คือ
วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหม สนุกไหมวันนี้
ปัง
ยังยังยังไม่ได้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 อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ยอ่ะ
อ้าวไหนๆก็ออกมาแล้วลองแห่ชาติฟังนี่แล้วร้องลิเกแสดงแล้วแม่จ๋าให้ได้ด้วย
เอา
ลุย
แล้วแล้วถ้าเกิดทำไม่ได้เป็นไงอ่ะ
เนี่ยเรื่องยากที่สุด
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ อะไรเราก็ทำได้หมดแค่นี้ทำไมทำไม่ได้
มันหลายคำมันนั่นน่ะ
อ้าวร้องอ่ะเดี๋ยวเฮ่ให้เดี๋ยวเฮ่ให้เดี๋ยวเฮ่ให้เฮ่ ฮัชชา
เนี่ย
เออ
พร้อมไหมพร้อม
เออเออเออ
ลิเกแสดงแล้วมันจะ
เออลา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 
อ่ะร้องไม่ได้เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
นี่
แม่ลองให้ฟังมึงดีกว่า
อ่ะนะอ่ะนะอ่ะเฮ่ฮัชชามา
เฮ้ฮัชชา
โอ้โห ทำไม
เห็นไหม
ไปขำก่อนเนี่ย
เห็นไหม
โอ้โห โอ้โห เอานั่งเลย
เออมันร้อง
เจออาถรรพ์เข้าไป
อ่ะแม่เห็นไหมว่ามันยากหนูบอกแม่ว่ามันยากกู
เออเดี๋ยว เออมันยากจริงๆนะเนี่ย
เอาไม่ใช่มันมันยากงั้นเปลี่ยนใหม่เอาแบบเติ้ลไหมมันง่าย
ไม่เอาเอาแบบกูนี่แหละทำไมหัวค่ำกูร้องได้ตอนนี้ตอนนี้ทำไมกูร้องไม่ได้
ไม่ใช่เพราะว่าเธอเอาไปที่หารดำดงไปแล้ว
โอเค ไม่ใช่แล้วถ้าถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาแบบเติ้ลมันจะง่ายติ๊ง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 ไปดิ
โอ้โห
ลิเกระยำตามช้าละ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 
โอ้ย
โอ้ยแม่
ไอ้ต้น
แม่ หนูบอกมาแล้วว่าให้พูดว่าลิเกแสดงเลยแม่จ๊ะ
เออ
เนี่ยคำเนี้ยมันเป็น signature
ต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ออกแขกจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจะนั่งดูลิเกอย่างเดียวต่อไปนี้เฮฮาชาและลิเกแสดงแล้วแม่จ๋าไปซ้อมมาด้วยนะเฮ้ยทำไมวันนี้กูร้องไม่ได้
เอา เอาขอที่ติ๊งติ๊งแม่
ลิเก
ไม่ได้นี่ขนาดเขาเป็นคนพูดเองเขายังพูดไม่ได้เลย
เออแล้วทำไมกูร้องไม่ได้วะพอหลังจากห้าทุ่มที่กูจะทำอะไรไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นนะกูจะมีอิทธิฤทธิ์ตอนสองทุ่มถึงสามทุ่ม
อย่าง
โอเคโอเคเดี๋ยวหัดซ้อมกันแล้วก็เที่ยงกว่าแล้ว
อิทธิฤทธิ์
อ่ะเออ
สรุปเพราะว่าเดี๋ยวต้องลื้อโรลิเกไปสระบุรี
นี่เลือกอีกแล้ว
ฉากนี้มึงสรุปกันได้นะสรุปสรุป
ถ้าเกิดไม่สรุปอ่ะ
ตื่นแล้วก็เร่ง
มึงจะสลบ
เอาแล้ว
ตื่นมาแล้วก็
ทีเนี้ยมึงมึงคิดดูตอนแรกเขายังตื่นมาเฮสลัมมาไม่ได้เกแสดงแล้วแม่จ๋า
อะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดมึงทำหมดทีเนี้ยกูว่าหลับตั้งแต่หกโมงเย็น ไม่ทำอะไรเลยล่ะ
เขา
สรุปนะพอละพอละคนดูเขาก็ชอบเราพอละเอาให้เขาอยากดูเราต่อไปรวบแล้วแต่ตอนต้องรื้อเวทีไปสรุปถ้ามึงไม่สรุปนะไอ้เติ้ล
อืม อืม ทำไม
มึงจะสรุป เฮ้ยกูที่เป็นอะไรวะพอหลังห้าทุ่มแล้วกูจะทำอะไรไม่ได้เลยกูเป็นอะไรวะเนี่ย
เนี่ยแต่ถ้าจะทำอะไรก็ทำหลังห้าทุ่มเนอะ
ใช่แล้ว เออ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 
เออ
นี่
แพ้ใหม่ไหม
โหเร็ว
อืม ว้าว
พอตื่นแล้วก็ พอตื่นแล้วก็เร่งลิเกให้เลิก
อืมใช่
ทีงั้นก็บอกว่าลิเกหาอะไรออกแขกแล้วก็เลิก
ทำไมอ่ะทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะก็หลับตอนออกแขกตื่นอีกทีเลิกแล้วว่ะ
อ๋อ